กลับมาพบกับ ผมสมนึกชัยพันธ์เอกชาแนลเสียงแห่งธรรมในช่วงของ ธรรมะนานาสารธรรมนำสุขในต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คนจะอยู่ที่ไหนๆก็ไม่พ้นจากกรรม ครั้งหนึ่งมีภิกษุรูปหนึ่งกราบทูลพระบรมศาสดาว่าสถานที่พ้นจากผลกรรมย่อมไม่มี แก่บุคคลผู้ทำกรรมชั่วแล้วแม้ผู้นั้น เหาะไปในอากาศก็ดีว่าย น้ำลงดิ่งลงสู่มหาสมุทรก็ดี หรือหนีเข้าไปสู่ยอดแห่งภูเขาก็ดี หรือพระเจ้าค่ะพระบรมศาสดาตรัสว่า อย่างนั้นแลภิกษุทั้งหลายแม้ในสถานที่ ทั้งหลายมีอากาศเป็นต้น ก็ไม่มีที่ใดเลยที่บุคคลจะหลบพ้นจากผลของกรรมชั่วได้ แม้แผ่นดินประเทศสักส่วน หนึ่งที่บุคคลอยู่แล้วจะ พึ่งพ้นจากกรรมชั่วนั้นได้ไม่มี ทรงต่ออนุสนธิแสดงธรรมตรัสพระคาถานี้ว่าบุคคลเหาะใน หาวกลางอากาศ เข้าไปในท่ามกลางมหาสมุทรเข้าไปสู่ซอกเขาก็ไม่พ้นจากกรรมชั่วได้ ประเทศแห่งแผ่นดินเป็นที่ซึ่งบุคคลดำรงอยู่แล้ว พึงพ้นจากกรรมชั่วไม่มีเนื้อความแห่งพระคาถา นั้นว่าบุคคลใดคิดว่าจะพ้นจากกรรมชั่วด้วยวิธีอุบายนี้ ด้วยการนั่งในกลางอากาศก็ดีดำ ลงไปในมหาสมุทรซึ่งลึกถึง 84,000 โยชน์ก็ดี โยชน์หนึ่งเท่ากับ16 กิโลเมตร พึงนั่งในระหว่างซอกเขาก็ดีเขาก็ไม่ถึงพ้นจากกรรมชั่วได้เลย ในประเทศที่มีแผ่นดินในทิศทั้งสี่มีทิศตะวันออกเป็นต้น โอกาสแม้ประมาณเพียงเท่าปลายขนทรายที่บุคคลดำรงอยู่แล้ว ก็ไม่สามารถพ้นจากกรรมชั่วได้ ในเวลาจบเทศนาภิกษุทุกรูปบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นพระธรรมเทศนาใด มีประโยชน์แก่มหาชนผู้มาประชุมกันแล้ว ดังนี้แล หลบหลีกหลบลี้หรือหลบซ่อนไม่ได้ จะซ่อนกายภายในกลีบเมฆกลางเวหาซ่อนกายาในมหาสมุทร สุดวิสัยซ่อนตัวในขุนเขาลำเนาไพรณที่ไหนซ่อนหนีกรรมไซย่อมไม่มี ก็ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้กันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าด้วยเรื่องกรรมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับขอบคุณครับ